बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं
แต่ว่าในขณะที่วิชาการข้างนอกเนี่ยให้ศึกษาจากรอบนอกมาเพื่อเปรียบเทียบกับตัวเอง แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องมองไกลเลย มองจากตัวเองไปก็จะเข้าใจคนทั่วโลก ว่าเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร นะเราก็ดูจากตัวเรานี่แหละเป็นบรรทัดฐาน นะทีนี้วิชาการ ทางฝ่าย ศาสนจักรที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดมา
ใช่
ถ่ายให้ดูนะ
ก็ไอ้ที่ไม่เจอก็มีผิด
ซึ่งวันแรกอุปชาก็ให้ข้อมูลไว้แล้วนะ
ไป กลับมา
ว่า หัวใจกรรมฐานอยู่ตรงเรานี่แหละ พระอาจารย์จะใช้ไหม อาจารย์ตอนนี้ก็นิ่งไว้ นิ่งอดทนฝืน
จุดตัว
ฝึก เขาบอกว่า ความทุกข์ยาก ทรมานนี่แหละคือพื้นฐานทำให้ เราประสบความสำเร็จได้ไม่มีอะไรที่จะสบายไปทุกเรื่อง เขาบอกว่าความลำบาก ที่เกินทน จะหลอมคนให้ทนทาน ในขณะที่ความสบายที่ยาวนานมันจะรอนรานความเป็นคน ถ้าหากว่าเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องฝืนนะ เราจะตาม โลกตามกิเลสไม่ได้ต้องฝืนให้ได้เอาชนะมันให้ได้ ถ้าเกิดว่าเรา จิตที่จะ สบายแน่นอนครับ ทั้งชีวิตของอาจารย์ก็จะลำบาก ในขณะเดียวกันถ้าอาจารย์ฝืน ยอมลำบาก อนาคต อาจารย์ก็จะสบาย สามเณรน้อยนะก็จะสบาย อันนี้ได้ปูพื้นฐาน ในเรื่องของวิชาของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดมาไม่ใช่น้อยนะ มากกว่า 2,567 ปีผ่านมาบวกอีกสักประมาณ 45 นะครับนี่คือวิชาที่พระพุทธเจ้าถ่ายทอดเอาไว้สอนเอาไว้ แล้วก็ฝึกให้
ไม่มีไฟแช็ก
เราท่านทั้งหลาย ได้ เดินตามทางพระพุทธเจ้า ทั้งหมดทั้งสิ้นนะอย่างที่โยมได้เล่าไว้แล้วให้ฟังแล้วนะว่าพระพุทธเจ้า สอนเรื่องกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่ใช่ไปบนบานศาลกล่าวกับใครทั้งนั้น นะครับเราทำอยู่ที่เราเองเรารับรู้ด้วยตนเอง อันนี้ก็ ให้สามเณรค่อยๆ ทำจิตให้สงบนะครับในรูปแบบของการ บำเพ็ญในลมหายใจ พระอาจารย์ก็จะได้มีจิตสงบอันนี้ต่อหน้าพระที่สำคัญที่สุด ของชาติไทยของชาวไทยเพราะเป็นพระที่มาคู่กับโอกาสที่พวกเรา ก็เป็นสามเณรในโครงการ บวชบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในโอกาสนี้ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในขณะที่เรานั่งสมาธิ เดี๋ยวเราจะสวดบทพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ แบบย่อๆแล้วเราก็จะได้ ประกอบพิธีตอนนี้หลังจากนั้นก็ค่อยจุดเทียน ให้สว่างไสวในใจของพวกเรา นะครับเหมือนกับที่เราเคยฝึก ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์มาแล้ว ครับ เราก็จะได้ แนวทาง ซึ่ง เป็นวิชาที่สำคัญที่สุดในโลก เรานั่งนิ่งๆไว้อย่ามันปวดมันอะไรก็ทนลองฝืนทนดูที่ว่าเราจะชนะมันไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้สามเณรถ่ายภาพ ฝั่งนี้ยืดตัวตรงเข้าไว้อย่าหลังงออย่าหลังงอเพราะว่าบางคนก็เคยชินเนาะ พอลืมเหลือก็จะงอโค้ง อย่าก้มนะเพราะว่าท่านจะปวดคอ ให้นั่งตัวตรงๆหลังตึงไว้ พระอาจารย์จะได้ถ่ายภาพไปเรื่อยๆจะได้เก็บภาพ ในบรรยากาศที่เราได้มาปฏิบัติธรรมต่อหน้าพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์นี้ สำเร็จทุกประการแน่ๆเราตั้งใจอยู่ที่ใจนะทุกอย่างอยู่ที่ใจเราเอง หลับตาไม่ต้องมองพระอาจารย์นะอาจารย์เดินไปตรงไหนก็ไม่ต้องมองทั้งนั้นนะครับเสียงมาใกล้ๆก็ กำหนดเอาไว้ได้ยินฟังโยม โยมอาจจะ เล่านอกเหนือจากที่อาจารย์จะนั่งสมาธิอาจารย์อยากจะให้โยมเนี่ย มีสติอยากจะให้สามเณรมีสติในการครองตัวเองในการครองใจตัวเองแล้ว ลองดูซิว่าเราจะเผลอ หลังงอเมื่อไหร่ ยืดคิดได้ยืดตรงคิดได้ยืดตรงอย่านะถ้าจังหวะที่โยมบอกก็อาจจะคิดได้เนาะแต่ถ้าบางทีเราเผลอเราคิดได้เราก็ยืด หลังตัวหลังตรงยืดตัวไว้ ถ้ายืดตัวไว้นี่มันจะไม่หนักนะ มันจะไม่หนัก แต่ถ้าไม่ยืด แต่ถ้างอเนี่ยเราจะปวดเราจะเจ็บ เราจะ เกร็ง น้ำหนักส่วนนั้นๆมันจะติด มันจะทำให้อาจารย์สามเณรน้อยเนี่ยปวดหลังปวดเอวปวดคออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราฝึกตัวเองให้มันเคยชินนะอย่าไปนั่งหลังงอ นั่งตัวตรงยืดเอาไว้ คิดได้เมื่อไรคืนเมื่อนั้นนะค่อยๆค่อยๆว่าไป นะ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพระอาจารย์ท่านก็จะพา เรา ทุกรูปนี้สวดมนต์ นะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี้ก็นั่งสมาธิไปก่อน นั่งสมาธิถือว่าเป็นบุญของทุกๆรูป ที่ได้มาร่วมโครงการนี้ นะอย่างโยมบอกแล้วว่า บางทีมันก็อยู่ที่บุญวาสนา บางท่านเนี่ย ถึงเวลาจะบวชอยู่แล้วแต่ก็มีเหตุ ที่จะไม่ได้บวชก็มีนะ บางท่านเกือบไม่ได้บวชแล้วมาทันเขาโกนหัวก็ได้บวชเนี่ยนี่คือเป็นบุญของท่านเอง นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้รับเมตตา จากทางคณะสงฆ์ โดยเจ้าคณะจังหวัด เพชรบูรณ์แล้วก็ทางส่วนราชการโดยท่านผู้ว่าบอกว่ามาเท่าไหร่รับหมดปลายเท้าขยับมาหา ตรงหน้าแข้งขยับมาหาขาขยับมาสะดือ มาถึงท้องมาถึงหน้าอกอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึง แขนเอาเราอยู่สภาพยังไงเนาะตัวตรงไหมเนาะหลังงอไหมเนาะเนี่ยต้องดูตัวเองต้องดูตัวเองตลอดเวลาเนาะ ต้องดูตัวเองไว้ดูในใจ ของตัวเองตอนนี้ ก็ ต้องนิ่งแล้วนะ ต้องนิ่งแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ก็นั่งได้นั่งสมาธิกับพวกเรา แล้วก็ ใคร นั่งสมาธิจิตนิ่งดีแล้วนะก็ ให้ อธิษฐานเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ประกอบพิธีที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการสวด บทพระพุทธมนต์สั้นๆง่ายๆเรียกว่าพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะนำพาพวกเรา ไป สวดมนต์ นะครับ แล้วก็ หลังจากสวดมนต์เสร็จเราก็จะจุดเทียนเนาะตอนนี้ยังไม่จุด นะครับอีกสักครู่เดียวก็นิ่งไว้นิ่งไว้ตัวตรงไว้ยืดเอาไว้ อาจารย์ลักถ่ายภาพอยู่ อาจารย์ลักถ่ายรูป อาจารย์กำลังถ่ายภาพเก็บภาพตอนนี้ถ่ายทอดไปทั่วนะ ถ่ายทอดไปทั่วโลก ก็เสียงที่ โยมเล่าให้ฟังเนี่ยก็เสียงไปด้วยนะ ไปกับ การถ่ายทอดนั้น นะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆในชีวิตครั้งหนึ่ง ที่เราได้มาร่วมถวายในหลวงถวายในหลวงโอกาสที่ในหลวงของเรา เจริญพระชนมพรรษา ครบ72นะคนอายุ72เนี่ย ทำงานทั้งชีวิตนะ จริงๆแล้วทำงานตั้งแต่เล็กๆเลย เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่9เนี่ยไม่ว่าจะไปไหนไหนก็ตาม รัชกาลที่10ไปด้วย ไปตลอดนะตามที่ โยมได้นำภาพให้ดูว่า อ๋อเมื่อมีเหตุการณ์ที่สำคัญจำเป็นนะถ้าคนไม่รักแผ่นดินจริงๆก็ไม่เสียสละตัวเองไม่เสียสละชีวิต นะเพราะอะไรเพราะว่า รัชกาลที่10เนี่ยลงมาต่อสู้ในสมรภูมิเขาค้อด้วยพระองค์เอง นะไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ว่าจะเหตุการณ์ต่างๆในยุคคอมมิวนิสต์นะในยุคนู้นไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดสกลนครภูพานจังหวัดเลยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่10ลงสู้รบด้วยตนเอง นะแต่คนพื้นที่อาจจะ มีโอกาสรับรู้น้อยมาก แต่ว่าในหลวงรัชกาลที่10นี่แม้สมรภูมิเขาค้อ ก็มานะ ลงพาทหารต่อสู้กับ ระบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งก็คือคนไทยเรานี่แหละ แต่ว่าเขามีความหลงผิดไปชั่วระยะเวลา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา ธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิ โก โอปนยิโกปัจจันตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
ที่ พวกเราจะได้จุดโคมนะถวายเป็นพุทธบูชาในวันนี้ เราได้เริ่มต้นจากการ ได้ทำสมาธิเจริญภาวนา นะ วันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้เตรียมอกเตรียมใจ เตรียมกายวาจาของเราให้พร้อมแล้ว ตั้งแต่กิจกรรมในช่วงกลางวันวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี นะที่ได้มาทำกิจกรรม ต่อหน้า พุทธมหาธรรมราชานะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าสร้างเพื่อพระราชา นะพุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน วันนี้เราก็มาปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์นะ ถวายเป็น พระราชกุศลแด่ ในหลวงรัชกาลที่10ของพวกเราผู้ที่เป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยทุกคนทุกหมู่เหล่า ก่อนที่เราจะได้อธิษฐานจิตนะน้องเมนก็ว่าตามพระอาจารย์นะครับ พนมมือนะครับ บุญใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำ
เพราะบุญนั้น
เพราะบุญนั้น
และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น
และการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทำให้แจ้ง
ทำให้แจ้ง
โลกุตตรธรรมเก้า
ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติ ยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้ หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามราตรีกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้สามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยดำริของพระราชพัชรธรรมเมธีท่านเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ท่านได้มีดำริให้สามเณรที่ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีโอกาสทัศนศึกษานอกสถานที่ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาสามเณรในโครงการนะคะจำนวนประมาณ 90 รูป ได้มาทัศนศึกษาที่หอโบราณคดีนะคะ อินทราชัย จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้มาเยี่ยมเยือนสถานที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็คืออุทยานเพชรบุระนะคะ ซึ่งมีพระพุทธมหาธรรมราชา ลูกเณรก็ได้มาศึกษานิทรรศการนะคะสำคัญต่างๆที่อยู่ใต้ฐานขององค์พระพุทธมหาธรรมราชาค่ะ ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ได้เดินทางมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดเพชรบูรณ์ถึง 13 ครั้งด้วยกัน กิจกรรมสำคัญในช่วงเวลาช่วงเย็นนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ลูกเณรได้มีการสวดมนต์บทอิติปิโสนะคะ แล้วก็ได้มีการอธิษฐานจิตจุดเทียนนะคะ เพื่อที่จะ ศึกษาในเรื่องของหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ฝึกการอบรมจิตใจปฏิบัติจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ อนุโมทนาบุญกับสาธุชนทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหัวหน้าสำนักงานมูลนิธิพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ มีความยินดี ที่ ได้ร่วมกิจกรรมโครงการ บรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ รู้สึกยินดีมากเห็นน้องเณรน่ารักทุกคน มีความสุขแม้จะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยจากความร้อนแต่ทุกคนก็ยินดีที่จะปฏิบัติ อยู่ในพุทธศาสนา ด้วยความสุข และด้วยความปลาบปลื้ม สถานที่ พุทธอุทยานเพชรบุระก็ยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วในโอกาสต่อไปคงได้ ร่วมกิจกรรมอีกขออนุโมทนาค่ะ